DMHTT ขอกล่าวนำมาเล่าบอกกล่าวให้ฟัง อยากรู้มันคืออีหยัง จะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้คือ DMHTT คืออะไร ดีอย่างไร DMHTT มันคืออะไร ดีอย่างไร ทำไมใครๆก็พูดถึง แล้ววันนี้เรารู้ซึ้งแล้วหรือยังในคำคำนี้ สถานการณ์โควิดระลอกสามในยามนี้หนีไม่พ้นมาตรการ DMHTT ที่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศหรือทั่วโลกจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดไม่เช่นนั้นโรค Covid-19 มันจะถึงตัวเราแน่นอน DMHTT ดีอย่างไร DMHTT มันคือมาตรการที่ดีที่สุดในการป้องกันการแพร่ระบาดของ Covid-19 ป้องกันดีกว่าแก้ แย่แล้วจะแก้ไม่ทัน กระทรวงสาธารณสุขและองค์กรหน่วยงานต่างๆก็ล้วนแล้วแต่ประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือให้ประชาชนปฏิบัติตามหลัก DMHTT แล้ววันนี้เรามารู้จักคำว่า DMHTT กันเลย One, two, three. D ย่อมาจากภาษาอังกฤษคำว่า distancing คือการเว้นระยะห่างกับคนอื่นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร เพราะละอองฝอยจากการพูดไอจามจะฟุ้งมากในระยะ หนึ่งถึงสอง เมตร ถ้าใกล้กว่านั้นอาจติดได้ง่าย ไกลกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ M ย่อมาจาก Mask Wearing คือการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยเพื่อลดการฟุ้งกระจายของละอองฝอยที่ออกจากปากเรานั่นเอง H ย่อมาจาก Hand Washing คือการหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่เจลแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อนั่นเองมือเราหากมีเชื้อแล้วไปสัมผัสใบหน้าจะติดโควิดได้ง่ายมาก ที่ตัวแรกย่อมาจากคำว่า testing คือตรวจเช็คอุณหภูมิอยู่เสมอจะเข้าที่ทำงานร้านสะดวกซื้อทั้งหลายก่อนเข้าไปเขามีเครื่องวัดอุณหภูมิเราก็ต้องตรวจทุกครั้ง ทีตัวที่สองย่อมาจากคำว่าไทยชนะคือการสแกนแอปไทยชนะหรือหมอชนะเอาไว้ในมือถือพร้อมลงทะเบียนให้เรียบร้อย DMHTT จึงเป็นมาตรการที่ดีที่สุดในเวลานี้ที่ทุกคนจะต้องให้ความร่วมมือและปฏิบัติตามให้เป็นปกตินิสัยเป็นวิถีชีวิตใหม่ของคนทั่วไปในยุคโควิดระบาดขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสำคัญในการรับชมคลิปนี้ คิดว่าดีมีประโยชน์โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอกราช บุญอาจไว้ด้วย ส่งต่อได้บุญขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ค่อยมาพบ ในคลิปต่อไป เอกราชจะขอขานไข ให้คนทั่วไทยได้ฟังเรื่องราว